ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย GM Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา เข้าสู่ช่วง Stock Focus แล้วค่ะ พบอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาดนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
สวัสดีครับน้องจอยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยยิ้มแฉ่งเลยศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องคดี
อ้าว
29 ล้านพรรคประชาธิปัตย์
โอ้หุ้นขึ้นเลยจิตวิทยา
ค่ะ
เพราะว่าก่อนที่ศาลจะมีคำพิจารณานะครับนะหุ้นก็เกิดอาการอ่อนตัวลงไปแล้วก็ต่ำกว่าพันจุด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่เวลาพอ พิจารณาออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อย พอรู้ผลนะคนประชาธิปัตย์เฮกันเลยนะปรากฏว่าชาวหุ้นก็เกิดอาการเฮโลเหมือนกันนะ
อืม เฮลาโล
<laughs> เฮโล
เฮลาโล
ผลักดันดัชนีขึ้นไปเหนือพันจุดได้
ตอนเช้าซึมไปนิดนึงนะคะแต่หลายคนเก่งถูกนะพอบ่ายนี่มันไปโลด
วอลุ่มบางเลย ก็น่าแปลกเหมือนกันนะน้องจอย
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ไปดูสัญญาณตัวหุ้นที่นะสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มันเริ่มขยับขึ้น
อ๋อค่ะ
แปลกไหม
ตัวไหนคะเนี่ย
อาจารย์กสิกรไทยอย่างเงี้ยแบงก์กสิกรไทยเขียวเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ยกตัวอย่างเป็นต้นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเอ้ยคงไม่มีปัญหาแล้วมั้งนะแรงซื้อก็เริ่มขยับเข้ามาพอความชัดเจนเข้ามานะก็โอ้โหวอลุ่มเริ่มเข้าเลยคราวนี้นะหุ้นก็เลยมีการขยับปรับขึ้นแต่ก็
อืม
สุดท้ายแล้วก็ยังคงแกว่งตัวแคบๆนะก็มีการเก็งกำไรกันค่อนข้างพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะแต่เห็นบอกว่ามีบางตัวพี่หนุ่ยเริ่มเล็งๆไว้ใช่ไหมพลังงานที่ตอนนี้
ปตท.สผ.พูดเลย
อ๋อ
<laughs> ปตท.สผ.เพราะว่าดูจากในเชิงของเทคนิคก่อนนะฮะเทคนิคเนี่ยก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดแล้วก็เริ่มไต่ตัวลดลงนะแล้วตอนนี้น่าจะเกิด
ค่ะ ค่ะ
technical rebound ขึ้นแต่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจจัยกระทบนะปัจจัยที่ส่งผลให้ทางด้านปตท.อ่อนตัวลดลงมาเนี่ยน้องจอยก็เป็นเรื่องของทางด้านมอนทาร่านะฮะแต่ตอนนี้ก็ดูแล้วมันไม่น่ามีอะไรที่มันจะนะเกิดสิ่งที่เรียกว่ารุนแรงนะ
อ๋อ ค่ะ อืม ดูมันคลี่คลาย
ดูมันขี้คลายนะ
เอาแต่ว่าปตท.สผ.ก็เจออีกระลอกอีกดอกหนึ่งเรื่องไปซื้อบ่อน้ำมันที่แคนาดา
อันนั้นเป็นเรื่องดีอันนั้นเป็นเรื่องดีีเป็นเรื่องดีใครจะไปคาดคิดนะแคนาดาจะ
เป็นเรื่องด
เรียกอะไรน้ำมันทรายใช่ไหม
ใช่ เสร็จแล้วจะส่งไปกลั่นที่อเมริกาแล้วเอากลับมาขายเอเชีย
แล้วก็ เอเชียแล้วก็ยังขายอเมริกาด้วย
อ๋อ
นะเป็นเรื่องที่ดี
แต่เพิ่มกำลังการผลิตได้มหาศาลเลยใช่ไหมคะ
นะ นั่นแหละแล้วอายุสัญญายาว ตั้ง40 ปีน้องจอย
อ๋อตรงนี้นักลงทุนเขาจะเอามาวิเคราะห์กันด้วย
โอ้อย่างนี้เลยนี่คือหุ้นที่มี story
อ
นะหุ้นอืย่างนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่น่ามองหุ้นพวกนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกกองทุนใหญ่ๆเขาจะต้องเข้ามาเล็งเข้ามามองแต่ก็น่าแปลกใจเพราะว่าหุ้นปตทเนี่ยช่วงท้ายๆปลายๆปี53เนี่ยนะมักจะอ่อนตัวลดลงนะตั้งว่าตัวแม่
ม ค่ะ ทุกปีเลยเหรอคะ
ไม่ทุกปีเฉพาะปีนี้ได้อ่อนตัวลดลงเนื่องจากว่าไปมีเรื่องที่มาบตาพุดไง
อ๋อ ค่ะ
ปัญหามาบตาพุดนะก็เลยทำให้กลุ่มปตทเนี่ยยุบลงมาหน่อยนะแล้วก็มามีเรื่องมอนทาร่าอะไรนี่อีก
อื ม ค่ะ
นะแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยมันมีข่าวเรื่องดีของปตทสผก็คือในแง่ของการไปลงทุนที่แคนาดาเนี่ย
ลงทุน ค่ะ
นะก็เลยคิดกันว่าปี54เนี่ยเอาละน่าจะเป็นปีทองของกลุ่มพลังงานละ
อ๋อ
นะนักวิเคราะห์บอกว่าถ้าหากว่าหุ้นในปี54มาจริงๆไปได้จริงๆ 1,200 จุดเนี่ยเขาฟันธงทุบโต๊ะเปี้ยงเลยว่าหุ้นกลุ่มพลังงานต้องมา
แน่นอนแหละเป็นหุ้นหวานใจของนักลงทุนต่างประเทศแล้วก็คนไทยด้วยนะคะเพียงแต่ราคามันสูงบางคนก็จะคิดว่าเอ๊ะผลตอบแทนที่ได้มันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปก้อนใหญ่ๆไหมพี่หนุ่ยคิดยังไงคะตรงนี้
หวานใจ นั่นน่ะสิ จริงๆราคาสูงไม่สูงเนี่ยเขาต้องไปดูที่
ค่ะ
PE นะมันจะเป็นตัวบ่งชี้ไง
ค่ะ
อ้าวทำไมตัวของบ้านปูขึ้นไปตั้ง 700-800
โอ้ ยแพงจะแย่คนก็ยังแห่ซื้อกัน
ใช่ไหม ก็ความสามารถ ในการทำกำไรเขาสูงเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะยังมีหุ้นน้องใหม่เข้ามาในตลาดตัวหนึ่งเนี่ยนะก็ไอตัวซิมโฟนี่
อ๋อ
นะ
เปิดมาวันแรกไป11บาทกว่า
ไป 12 บาทกว่า
12 52บาทกว่าจองได้8บาท8 บาท 80
นะก็ ธนชาติเป็นคนทำ underwrite 8 บาท 80 วิ่งขึ้นไปถึง12
ค่ะ
บาท20เพราะเขาเขียนอะไรเขาเขียน
อืม
story ดีมากในหนังสือชี้ชวนอ่ะนะว่าปี54จะโตเท่านั้นปี55จะโตเท่านี้นะปี54จะได้งานนะจะไปลงทุนนะทำไอ้เคเบิลสายใยแก้วเนี่ยนะเข้าไปถึงนิคมอุตสาหกรรมอีก11แห่งนะเข้าไปบริการให้กับทางด้านตึกใหญ่ๆสูงๆเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหอีกหลายมากมายโอ้โหรายได้มันเข้าอ่ะ เขาเขียน story ดีไงพอเปิดสูงเลยพอเปิดสูงนะเจ้าคนที่มีต้นทุนต่ำแกก็ขาย
อืม ค่ะ
นะพอขายลงมาเนี่ยเราก็มองถ้าหากว่าเราเป็นนักลงทุนในตลาดทุนเนี่ยเราเหมือนเหยี่ยวไงนะต้องมองดูว่าเวลาไหนจังหวะไหนที่เหมาะสมนะน้องจอยพออ่อนตัวลงมาก็กองทุนก็ซื้อ8 บาท 80 ตังค์ นะเขายกไปตั้ง30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ30 กว่าล้านหุ้นนะที่8 บาท 80 สตางค์นะก็คือราคา IPO โอ้โหวันก่อนนั้นตกลงมาต่ำกว่า10 บาท
อืมเก็บกันใหญ่
นะ ก็ต้องเก็บถ้าหากว่าปี54นะมาดีจริงๆตามที่เขาเขียนเป็น story ขึ้นมาในหนังสือชี้ชวน ถ้าเป็นจริงนะเขาไม่โกหกเรานะผมว่าหุ้นตัวนี้ก็น่าสนใจในปีหน้าน่าจะเป็นหุ้น turnaround ได้นะ
ได้เลขเด็ดมาแล้วจากอาจารย์หนุ่ย <laughs> แต่เดี๋ยวสักครู่ต้องไปดูกองทุนเด็ดๆนะคะจากดร.
อ่าฮะ
สุภกรสุนทรกิจกันต่อค่ะในช่วง MFC Money Guru ค่ะ
ครับ